สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ ตอนนี้พูนเสมอแทรคเตอร์มี สาม สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา สอง จะอยู่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้า และสาขาใหม่นะคะ สาขาที่ สาม อยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลทางเกวียนนะคะ เบอร์โทรติดต่อกุ้งจะเอาวางไว้ที่หน้าจอนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวสินค้าหน้าร้านกันว่าตอนนี้รถไถมือสองปรับสภาพพร้อมขายมีรุ่นอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวกุ้งจะพาลูกค้ามาหน้าร้านกันก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นสาขาแรกนะคะสำหรับร้านพูนเสมอสาขาที่หนึ่งนี้นะคะ จะอยู่ติดถนนสุขุมวิทนะคะ แล้วก็ถ้ามุ่งหน้าเข้าสู่จันทบุรี ร้านจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ แล้วก็มีป้ายแบบนี้นะคะ สาขาสามก็เช่นเดียวกันอยู่ติดถนนสุขุมวิทอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลแกลงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคันแรกนี้เลยนะคะ จะเป็น เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะคะ คันนี้สภาพเดิมๆ รถปี หกสี่หกห้า ประมาณนี้นะคะ ชั่วโมงไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ลูกค้า ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ใบดันผ่านพวน รถสภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้า รถสวยๆ หากสนใจคันนี้ ขอรูปภาพขอคลิปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เรามีคลิปแยกไว้นะคะ ส่วน เอ็ม ยู ห้าห้า คันนี้ สี่แสนเก้า สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ รถสวยๆเหมือนกันค่ะ ใหม่ รถปีประมาณ หกสองหกสาม นะคะ คันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ หน้าร้านอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีรถจอดอยู่ตรงนี้นะคะมีจอดอยู่ประมาณ สี่ห้าหก คัน เดี๋ยวคันแรกนี้จะเป็น สามสองศูนย์แปด เอส พี ใบดันผ่านพวนนะคะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ รถใช้งานน้อยนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ อยู่รถใช้งาน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะคะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน สามสองศูนย์แปด เอส พี นะคะ ส่วนคันนี้ สามหกศูนย์แปด เอส พี รถสภาพเดิมๆนะคะ รถสวยหากลูกค้าสนใจนะคะ รถคันนี้ใช้งานน้อยด้วยนะคะใช้งาน แปดร้อย ชั่วโมงไมล์แท้นะคะ ลูกค้าอ่าสภาพเดิมทุกจุดนะคะ รอยมาร์กยังอยู่หากสนใจมีคลิปวิดีโอแยกนะคะ สามแสนเก้าพัน ใบดันผ่านทวนนะคะ ส่วนคันนี้ สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะคะ สภาพเดิมทั้งคัน หากลูกค้าสนใจนะคะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ใบดันผ่านพวนนะคะ ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะคะ คันถัดมาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ สภาพเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าสามสองหนึ่งแปด เอส พี ชั่วโมงการทำงาน คันนี้ หกร้อย ชั่วโมงนะคะ หกร้อย ชั่วโมง หากสนใจคันนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ใบดันผ่านพวนนะคะ นี่สวยๆเลย รถ สามสองหนึ่งแปด เอส พี ที่ร้านจะเป็นสภาพเดิมๆทั้งหมดนะคะ รถใช้งานน้อยหลักร้อยชั่วโมง หรือไม่ก็พันต้นๆนะคะ ตัวนี้ สี่เจ็ดศูนย์แปด นะคะ ตัวนี้ สี่เจ็ดศูนย์แปด สี่ร้อย ชั่วโมงนะคะ สภาพเดิมทั้งคันนะคะ สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะ มีคลิปมีรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ขอมาได้เลยค่ะ ส่วนคันนี้ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ นะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะคะ ตัดหญ้าตอนนี้เราก็มีนะคะ หน้าร้านเอามาวางโชว์แค่สองตัวแต่ข้างหลังร้านเรามีหลายไซส์นะคะ หลายขนาดของ แอล ซี เอส และสยามสโตร่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในร้านกันนะคะ กุ้งจะไปแบบเร็วๆนะคะ เพราะว่าแต่ละตัวเรามีคลิปแยกค่ะ ลูกค้าสนใจคันไหนแจ้งกุ้งได้เลยนะคะ แต่คลิปนี้จะเป็นแบบแนะนำสินค้าในร้านเผื่อบางทีลูกค้าแบบอยากรู้ว่ามีรถรุ่นไหนจะได้เอาไปเลือกถูกแบบนี้ค่ะอ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คันแรกกันเลยนะคะ คันนี้ สามสองหนึ่งแปด นะคะ คันนี้รถสภาพเดิมๆนะคะ รถสวย รถสวยเลย เปลี่ยนยางหน้าอย่างเดียวนะคะ หนึ่งพันสามร้อย ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้สภาพเดิมๆนะคะ คันถัดไปก็ สามสองหนึ่งแปด เหมือนกันนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันนะคะ หากลูกค้าสนใจคันไหนก็มาเลือกได้เลยนะคะ ชั่วโมงการทำงานตัวนี้ไม่ได้มีแบตติดแต่ก็ประมาณพันกว่าชั่วโมง และคันนี้นะคะก็จะเป็น สามสี่ศูนย์แปด นะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ดูยางหลังเต็มๆเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ ปรับสภาพพร้อมใช้งานแล้วลูกค้าไปถึงใช้งานได้เลยนะคะ คันถัดมา สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใบดันผ่านพวนนะคะ รถสวยๆเลย แต่แต่เบาะยังไม่ได้เอามาใส่นะคะ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี คันนี้ก็อยู่ที่ สามแสนหนึ่ง นะคะ ใบดันผ่านพวนอุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ค่ะ ถัดมาเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แล้วก็ แอล สี่สิบ ตัวเปล่า สองแสนเก้าหมื่น นะคะ คันนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เก้าร้อย ชั่วโมง สภาพเดิมทั้งคันรถสวยมากๆ หากสนใจทักมาสอบถามได้เลยนะคะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท รถปี ห้าห้า นะคะ รถขนาด สี่สูบ สองเพลานะคะ แล้วก็ แอล สามสองหนึ่งแปด นะคะ จะเป็นอีกคันหนึ่งที่เป็น แอล สามสองหนึ่งแปด ตอนนี้ แอล สามสองหนึ่งแปด มีให้เลือกนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาทดสอบระบบได้เลย หรือว่าสนใจสั่งซื้อออนไลน์ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็คันนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด คันนี้จะเป็น เอ็ม เจ็ดสิบ ที่กำลังจะส่งวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณลูกค้าจากจังหวัดโคราชมากๆเลยนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ สั่งซื้อของจากทางร้านเรานะคะ สั่งซื้อของจากทางร้านเราจะมาที่หน้าร้านหรือว่าสั่งออนไลน์ได้รถตรงปกแน่นอนนะคะ คันนี้จะเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ห้าแสนสองหมื่น นะคะ แล้วก็ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด สี่แสนเจ็ดหมื่น นะคะ แล้วก็จะมี แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน แล้วก็ตัวนี้ สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะคะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ แล้วก็ สี่เจ็ดศูนย์แปด สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เช่นเดียวกัน และตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลย แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะคะ ราคายังไม่ทราบรถเพิ่งมานะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกอีกทีนึงนะคะ หากสนใจสอบถามโทรเข้ามาได้เลย ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ และคันนี้ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ใบดันผ่านทัวร์นะคะ หากลูกค้าสนใจคันไหนเข้ามาทดสอบระบบได้เลย หรือว่า จะสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะ ขอรูปขอคลิปเพิ่มเติมแล้วก็วิดีโอคอลกันได้เลยนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ สำหรับวันนี้กุ้งขอขอบคุณลูกค้าในการติดตามรับชมคลิปมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กุ้งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ